ป้ายนี้เขียนว่าจิตเตสังคิลิเถทุกขติปาติกังขา แปลว่าเมื่อจิตเศร้าหมองแล้วทุกขติเป็นอันต้องหวัง นี่อยู่ในมัชฌิมนิกายมูลปัณณาสพระไตรปิฎกเล่มสิบสอง หน้าหกสิบสี่ แปลเป็นไทยว่า ถ้าก่อนตายหรือมีชีวิตอยู่ในโลกนี้อยู่ด้วยความเศร้าหมองแห่งจิตตายแล้วไปตกทุกขติคือนรกทีนี้ว่าจิตมันเศร้าหมองเพราะอะไร จิตเศร้าหมองเพราะความโลภเข้ามาจิตเศร้าหมองเพราะความโกรธเข้ามาจิตเศร้าหมองเพราะความลุ่มหลงเข้ามา เหมือนน้ำเนี่ยมันใสสะอาดใช่ไหมเราเอาอะไรใส่ใส่ลงไปล่ะเอาดินใส่ลงไปเอาสีใส่มันก็กลายเป็นน้ำสกปรกน้ำขุ่นมัว แท้ที่จริงแล้วน้ำมันไม่ได้ขุ่นมัวมาแต่เดิมมันใสสะอาดแต่เพราะเราเอาโน่นผสมเอานี่ผสมเลยกลายเป็นน้ำแดงน้ำดำน้ำเขียว จิตคนเดิมนี่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าปภัสสระมิทังภิกขเวจิตตัง จิตเดิมเป็นประภัสสรอาคันตุเกหิ อุปกิเลหิ อุปคิกิริถัง จิตมันมาเศร้าหมองเพราะสิ่งที่จรมา โลภผ่านมาก็ทำให้จิตเศร้าหมอง โกรธผ่านมาก็ทำให้จิตเศร้าหมอง ไปเห็นอะไรของใครเขาสวยงามอยากได้ ไม่มีตังซื้อเศร้าหมองมันก็ไปขโมยเขาไปปล้นเขาไปจี้เขา ความเศร้าหมองนั้นจะพาไปไหนก็พาไปคุก ก็แปลว่าไปสู่ทุกทุกขติแล้วจิตเศร้าหมอง มันเกิดเป็นขโมยกระโจรก็เพราะจิตเศร้าหมองนี่แหละ เศร้าหมองเพราะความโลภความโกรธความหลงนี่ตัวหลัก